กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในวันนี้
ကျွန်တော်အနေနဲ့
การค้ามนุษย์ไทยเมียนมาตากเมียวดีในครั้งนี้
လူကုန်ကူး
สารงานชายแดนต่อต้านการค้ามนุษย์ไทยเมียนมาตากเมียวดี
အတွက်အထူးပဲဝမ်းမြောက်မိပါတယ်ခင်ဗျာ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก
ဒီအကျိုးမြတ်တွေကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီထိုင်းနိုင်ငံနဲ့မြန်မာနိုင်ငံတစ်ဖက်လုံးမှာရှိတဲ့ပြည်သူများအတွက်အကျိုးမြတ်ကိုခံစားခွင့်ရ
ဖွင့်ပွဲမဲဆောက်ရုံးဖွင့်ပွဲမှာအခုလိုစကားပြောခွင့်ရတဲ့အတွက်မစ္စတာ
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมดีใจอย่างยิ่งครับที่วันนี้ผมมาร่วมงานกับที่เปิดสำนักงานที่เป็นเหยื่อของค้ามนุษย์นี่พวกผมก็ช่วยได้แบบ ทุกส่วนทุกแบบครับ
ထိုင်းနိုင်ငံဘက်ကပြည်နယ်ကုန်ကူးခံရတဲ့သူတွေလည်းပါဝင်လာနိုင်တာတွေရှိတဲ့အတွက်ဒီဟာကိုလည်းစိစစ်ဖို့အတွက်ပိုမိုပြီးတော့လုပ်ဆောင်လာနိုင်လိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်။
ตอนนี้ที่ฝั่งเมียวดีก็มีเชต้าสร้างอยู่ ความสนับสนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จครับ
ในส่วนนี้เนี่ยเรา ใช้รูปแบบของ ศูนย์อาชญากรรมข้ามชาติของ ครับในส่วนของห้องปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น2 section เพราะว่าตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากเนี่ยแล้ว ส่วนที่2เนี่ยเป็นส่วนที่ support อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
BSC 6000ကြတော့ဒီကမ္ဘာပေါ်မှာဒီလိုမျိုးဟိုအဆင့်မြင့်ဆုံးဒီ passport တုတွေကိုစစ်ဆေးတဲ့စက်ဖြစ်ပါတယ်
ครับ สามารถตรวจสอบ
ထိုင်းမှာရှိတဲ့ဒီနေရာဒေသတွေကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့
โดยใช้ข้อมูลดาวเทียม Nearly Real Time
ครับဒါကိုဒီမဟုတ် ครับဒါကြတော့ဒီမဲဆောက်နေပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့မြဝတီခရိုင်မြဝတီခရိုင်ရဲ့ဒီစနစ်ဖြစ်ပါတယ်
ครับในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมีกล้องวงจรปิดคือว่า ในการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการสอบปากคำ
ครับအဲ့ဒီအခန်းဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ
การ เปิดศูนย์ ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ที่